ปาดโถมึงว่ามึงเกิดก่อนกูแล้วมึงสิว่ากูจังไดก็ได้เองอีมึงมึงมาอยู่น้ำกูยี่สิบกว่าปีเนี่ยกูว่ามีหมองดีเลยพี่
หุบปาก ยี่สิบพอมั้งสิ แม่งก็ตั้งวงได้เก้าปีกูเห็นเที่ยวยี่สิบไปเลยไป มึงกับเพื่อนจะมาแน่จังเรา ก็ความจริงแน่ปักตอแหล
เสียพาอาพรคันกูว่าหาไม่มึงใส่มึงสิได้ใส่มาให้คนเบิ่งบ่มึงลงทุนจะสลึงอีกกูหาไม่ใส่ดอกท่านตะวันกับของกู มึงเป็นอย่างคือบ่เว้าแน่มองกูเสียสละมองกูหาให้อ่ะ
หากระซังมึงเอาทุกหอยหัวโค้ไม่กูใส่ เฮ้ยบักบอดี้
กูเห็นมันปิวแวแวอยู่กูว่ามามันคืออีหวึงแท้กูว่า เพิ่นเปียวแก้บนแม่อยู่ทั้งหมโพ่แม่กูเลยไปขอเพิ่นไม่มึงใส่ ปาด ใส่แล้วมึงมาคือนั่งใหม่ เบิ่ง มึงอย่าผิดกันกับกูถอกกูว่า
เออท่านประกันกูกับมึงถือกันเด้อไปหากันแทงกัน
ห้ามผิดกันกับกูคันผิดกันกับกูเงินกูประกันชีวิตมึงคันมึงตายนี่กูสิบ่แบ่งมึงใส่
เออกูสิว่าได้ดอกขนาดให้หากันแทงกันมึงอย่าสั่งกูให้แค่กูนี่สั่งมึง นี่หยังกินน้ำกันนี่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยแล้วก็กินน้ำกันกูกินน้ำมึงกินตอน ได้ยินบ่ มึงเอาขีดเห็นหู มึงคือว่าปาก บักอัปปี้
ที่พวก